สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชม อ่า สะพานชลมารควิถีนะคะ ของเมืองชล แล้วก็จะมีท่าเรือพีนะคะ ประมงพื้นบ้านนะคะ ประมง อ่า ขนาดเล็ก แล้วฝั่งโน้นก็จะเป็นตลาดนะคะ ฝั่งทางโน้นเป็นตลาดท่าเรือพี อยากจะพาไปดู สะพาน สะพานที่ปลูกในทะเลเลยนะคะ ที่สร้างในทะเลเลย คือสะพานชลมารควิถีนะคะ อืม ยาวไป ยาวไม่รู้ประมาณ กี่กิโลไม่ไม่ทราบนะคะ แต่ว่า ก็คือเป็น เป็นถนนเลี่ยงเมืองได้ เนาะไม่ต้องเข้าเมืองเลย ถ้าเราจะไปอ่างศิลาไปบางแสนนี่เรามาจากกรุงเทพเราเลี่ยงออกมาทางนี้ได้นะคะ จากจาก อ่าถนนบางนาตราด พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยงามนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ คนจะเยอะมาก มานั่งพักผ่อน อะไรนะ
วันเสาร์อะสวยกว่า
อ่า อันนี้เรือประมงก็จะมาจอดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นร่องน้ำลึก แต่วันนี้น้ำแห้งเนาะ
ยังไม่ขึ้น
น้ำยังไม่ขึ้น ส่วนมากเขาจะทำตรงไอ้ตรงนี้เขาจะทำอะไรเลี้ยงหอยเหรอ
นะ
เลี้ยงหอยปะ ทำนาแถวเนี้ย ทำนา
ใช่ หอย หอยแมลงแรงภู่ปะหอย
แรง
หอยแมลงภู่กับหอยนางรม
เหรอ นี่เราไม่ได้มาตรงกับวันเสาร์เนาะ วันเสาร์ที่ตลาด นี่ส่วนมากก็เป็นบรรยากาศดี คนก็จะมา จอดรถเที่ยว จอดรถแล้วก็ มานั่งเอาบรรยากาศ เย็นเย็นสบายนะคะ ตอนเย็นๆลมจะแรงมากอีกแป๊บหนึ่งน้ำก็จะขึ้น ที่มองออก ไปไกลๆที่เห็นเป็นขนำหรือว่าเป็น กระต๊อบอย่างนั้นน่ะ เขาเรียกขนำปะ เขาเรียกชาวประมงเขาจะเรียกขนำนะคะ อยู่กลางทะเลก็คือเป็นของใครของมัน เขาจะเอาไว้อ่าบางคนก็เลี้ยงหอยเลี้ยงปลา ในกระชังนะคะเลี้ยงหอยแมลงภู่หอยนางรม ชลบุรีก็ยังทำอยู่นะคะ อ่า แต่มันตัวเนี้ยใน อำเภอเมืองจะไม่เยอะเหมือนเท่ากับอ่างศิลานะคะที่จะเลี้ยงหอย อ่างศิลาเลี้ยงเยอะมาก อืม พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะเพราะว่าใกล้จะหกโมงเย็นแล้ว นกนางนวลก็ยังพอมีให้ดูนะคะไม่ต้องไปถึงบางปู น้ำไม่ขึ้นเรือก็อยู่ประมาณอย่างนี้นะคะติดขี้โคลนอยู่อย่างนี้ ถ้าน้ำขึ้นก็ ถ่ายวิดีโอต่อให้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะบรรยาย ยัง เดี๋ยวลงคลิป ทำคลิปอยู่ นะมาเจอกันกล้อง มาเจอกันหน้ากันหน่อย เพราะว่าอากาศยามเย็นเนี่ยจะดีมากเลยนะคะนี่คือเรือประมงพื้นบ้านนะคะ ที่เขาจะออกลากหอย หอยแครงแล้วก็หอยแมลงภู่นะ แล้วก็จะเป็นร่องน้ำลึก ก็มันมีร่องเรือออกตรงนู้นนะคะ ร่องร่องน้ำ มันมีอยู่แค่ อ่าท่านี้ใช่ไหมที่จอดเรือเนาะ
ใช่
มีสองมีท่าท่าเดียวหรือสองท่า
มีท่าเดียว มันมีตรงนู้นกองทรายนู่น
อ๋อ ใช่ใช่ลองอยู่ไกลๆอีกท่าหนึ่งแล้วก็มีท่าตรงนี้ท่า
เต็ม
ก็ขอจบคลิปไปก่อน แค่นี้แหละ